กิจการแห่งเสือ กิจกรรมของชายชาตรี ซึ่งอาจถูกมองว่าซ้ำซ้อนกับอำนาจทางทหาร จริงแล้วน่าจะเป็นการคานอำนาจกันมากกว่า กับกิจกรรมนี้ครับ กิจกรรมที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระทัยมากเป็นพิเศษ ในสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ เสือป่า เสือของพระเจ้าแผ่นดิน หนึ่งในพระราชกรณียกิจสำคัญของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว คือการก่อตั้งกิจการลูกเสือ กองกำลังพลเรือนอาสาสมัครที่ใช้การฝึกแบบทหารโดยมีหน้าที่ลาดตระเวนและสืบข่าวเพื่อความมั่นคงของประเทศ การก่อตั้งเสือป่าเกิดขึ้นตามพระราชดำริในเรือพระที่นั่งจักรี โดยพระองค์ทรงโปรดเกล้าให้เสือป่ามาซ้อมรบ ณ ค่ายหลวงบ้านไร่ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ตลอดเวลาที่พระองค์ทรงครองราชย์ถึง สิบห้า ปี พระองค์ได้เสด็จมาทอดพระเนตรการซ้อมรบของเสือป่าถึง สิบห้า ครั้ง เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ รัชกาลที่ หก ทรงโปรดเกล้าให้สถาปนากองเสือป่าและลูกเสือขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยมีพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาณอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และโปรดให้กองเสือป่าหลวงกระทำสัตย์ปฏิญาณ ถือน้ำเป็นสมาชิกประจำการครั้งแรก การจัดตั้งกองลูกเสือป่าถูกตั้งขึ้นเพราะพระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชการฝ่ายพลเรือนได้เรียนรู้วิชาการทหารเพื่อป้องกันประเทศในยามศึกสงครามหรือปราบปรามโจรผู้ร้ายในยามจำเป็น นอกจากนั้นพระองค์ยังทรงเห็นความสำคัญของการฝึกเด็ก โดยเฉพาะเด็กผู้ชายให้รู้จักหน้าที่ของพลเมืองไทย โดยโปรดเกล้าให้จัดตั้งกองลูกเสือขึ้นในโรงเรียน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ การลูกเสือถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในโลกที่ประเทศอังกฤษเมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วนประเทศไทยได้มีการจัดตั้งกองลูกเสือขึ้นในปี พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เป็นประเทศลำดับที่สามของโลกที่มีการจัดตั้งกิจการลูกเสือขึ้น